ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ที่เคารพอย่างสูง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านโตงน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ได้แก่ นายวิรัต ปิ่นแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโตงน้อย และนายสุรเชษฐ์น้อยมิ่ง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโตงน้อย ผู้ขอรับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นายวิรัต ปิ่นแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโตงน้อย ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริม พัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผลการดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ของนายวิรัต ปิ่นแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ คือ กลยุทธ์การบริหารจัดการนิเทศชั้นเรียน เพื่อเสริมสร้างครูมืออาชีพ สู่ห้องเรียนคุณภาพ ผลสำเร็จของการดำเนินการในประเด็นท้าทาย บรรลุเป้าหมายเชิงคุณภาพได้ครบถ้วน ถูกต้อง เชื่อถือได้ และปรากฏผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ได้แก่ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนคณะครูในการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ส่งเสริมสนับสนุนคณะครูในการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ห้องเรียนพิเศษระดับประถม และรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง ห้องเรียนพิเศษระดับมัธยมศึกษา สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง สถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในด้านการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ระดับดีเยี่ยม ห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับดีเยี่ยม การประกวดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โครงการหูหิ้วแก้วน้ำรักโลก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลระดับดี ผลงานการจัดประสบการณ์เรียนการสอนเชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะความคิดรวบยอดทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัย โดยใช้รูปแบบ คิดโมเดล ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ขอขอบพระคุณครับ